สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง นะช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่9เดือน8มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่8เดือน8มื้อวานจ้าเด่นรอบเช้าอยู่ที่4กับ3ผลสรุปจ้ารอบเช้าออก034 34จับคู่เข้ากันไปตรงตรง34เนาะจ้า มาตรงตรงเด่น3วิ่งรูด3มาเด่น4วิ่งรูด4มาจ้าโอ้โหมาคู่เด่นเลยเนาะ2ตัวล่างออก5 8พลาดไปจ้าล่างสำหรับรอบบ่ายเด่น7กับ6วิ่งรูดผลของรอบบ่ายบนออก4 1 7 1 7จับคู่พลาดไปเนาะจะจับให้73 72 75 74 79มา71โอ้โหพลาดไปเนาะจะ73 72นี่ก็พลาดไปอย่างละแต้มเนาะจ้า เด่น7วิ่งรูด7ของเฮาเด้งจ้าสำหรับรอบบ่ายบนจ้า17สายวิ่งสายลูดเต็มเต็ม สำหรับ2ตัวล่างรอบบ่ายออก75 75จับคู่เขากันไปตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหสุดปังสำหรับรอบบ่ายมากันทั้งเจาะทั้งรูดเนาะจ้าเด่น7วิ่งรูด7เด้งอีกจ้า สำหรับผลสรุปฮั่งเส็งยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจ้าวันที่8ถือว่าปังเนาะจ้าสำหรับหุ้นฮั่งเส็งของเราถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันไปเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย ของวันที่9จ้า ก่อนสิไปรับชมก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าโอ้โหสำหรับหุ้นนี้หุ้นฮั่งเส็งช่วงนี้ถือว่าเข้ากันได้แบบต่อเนื่องมากกันได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้าโอ้โหแนวทางปังๆขนาดนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้ก็ รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่0กับ9เด่น0วิ่งรูด0จับคู่03 04 05 07 08 09สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จับคู่97 98 95 94 93 93เนาะจ้ะ97 98 95 94 93เบิ่งออกกันอยู่เนาะ เบิ่งบ่ออกอ่ะฟังเสียงอธิบายเอาเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายเด่น4วิ่งรูด4เด่น4กับเด่น3วิ่งรูดจ้ะ4 3เด่น4วิ่งรูด4จับคู่41 47 48 45ตามด้วย44เห็นกันอยู่เนาะจ้ะสำหรับเด่น3วิ่งรูด3จับคู่3 8 3 7 3 8 3 7 3 5 3 1 3 0 34สำหรับ34เมื่อวานนี่ออกไปแล้วเนาะจ้ะ34ถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมตามถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมปล่อยผ่านเนาะจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ะ รอบบ่ายเน้นอยู่ที่30 35 48 48กับ44 93 98 03 07จ้า นี่คือฮั่งเส็งของมือนี้นอกจากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนอกจากถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านนอกจากอันนี้บ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดนอกจากรับชมไว้เป็นแค่แนวทางจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า